ผักป่าค่ะทุกคนเห็นแบบนี้กลางทุ่งนาชายป่านะคะ เก็บกินได้ มาดูชัดๆค่ะ มีอยู่สี่ห้าอย่าง ดูชัดๆทีละอย่าง เนี่ยหน้าตาเหมือนกะเพรา เราเรียกกะเพราแต่ชื่อจริง เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ก็มีนะ แต่จำไม่ได้ เอาเป็นว่าชื่อเป็นภาษาเยอรมันแล้วกัน Taubnessel เป็นแบบนี้แหละค่ะ คล้ายกะเพราเนาะ มันจะสากๆเหมือนกะเพราอ่ะ เวลาผัดกะเพราเอาไปใส่แทนกะเพราไม่มีกลิ่นค่ะ เขาจะมีกลิ่นของเขาแต่ไม่ใช่กลิ่นกะเพรานะ เยอรมันเรียก Taubnessel หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ จะมีดอก ดอกเป็นแบบนี้เลยเหมือนปากอ้า มีสีม่วงแดง สีขาว สีเหลือง ดอกเหมือนถั่วปากอ้า ใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนรูปหัวใจ ปลายแหลมๆเนี่ย Taubnessel นะคะ อันนี้ค่ะ กลุ่มนี้ Taubnessel ส่วนที่กินก็เป็นดอก เป็นยอดอ่อนค่ะ เอามาทำล้างให้สะอาด ปั่นทำสมูทตี้ หรือว่าเอามาผัดแทนกะเพราก็ได้ผัดใส่กุ้งอร่อย หรือจะเอามาทำเป็น spinach ก็ได้ เอามาต้มสุกแล้วก็ปั่นใส่ครีม ใส่เนย ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผักชีล้อมของเราค่ะ ผักชีล้อม ผักชีล้อมก็จะเป็น เป็นหญ้าค่ะ เป็นก้านงอกออกมาจากดิน แล้วก็แต่ละก้านก็จะแยกออกไปเป็นสามก้านนะคะ สามก้านนี้ก็จะมีสามใบค่ะ ดูง่ายๆค่ะ ผักชีล้อม สามสามสาม เห็นไหมคะ อร่อยมาก อันนี้ผัดใส่กุ้ง ใบแก่แบบนี้ก็เอามาตากแห้งแล้วก็ปั่นเป็นผงเอาไว้ทำสมูทตี้ได้ แต่ที่นิยมเอามาผัดกุ้งก็จะเป็นใบอ่อนกว่านี้ ซึ่งยังไม่ออกค่ะ ยังไม่มา ยังเดือนกุมภาพันธ์ยังเช้าอยู่ยังไม่มานะคะ ต้องรอเดือน รออีกหน่อย รออีก สองสาม อาทิตย์ เดี๋ยวก็จะขึ้นละยอดอ่อนนะคะ อันนี้เป็นผักชีล้อมเกียชเยอรมัน ต่อมาก็เป็นบัวบกค่ะ ให้ชื่อว่าบัวบก Schabowskraut อันนี้ก็เป็นผักวิตามินซีอีกชนิดหนึ่ง เก็บกินได้ก่อนที่จะออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ออกดอกจะเป็นดอกสีเหลือง Schabowskraut อันนี้จะเป็น Schafgarbe สวยแล้วก็กินได้อีกชนิดหนึ่งค่ะ ก็เอามาเป็นไม้ประดับในจานก็อร่อยดี แล้วก็เป็นไม้ประดับที่กินได้ ชอบกาบ อันนี้ก็โดยเฉพาะชาวฟรังก์เฟิร์ตเขาจะเอามาทำใส่ซอสเขียว ที่ขึ้นชื่อของฟรังก์เฟิร์ตนะคะ Pimpernel ก็เป็นกินได้อีกชนิดหนึ่ง สมุนไพรหรือหญ้าก็ได้ ได้อีกชนิดหนึ่ง ข้างหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ Pimpernel ข้างหลัง เก็บมาจากกลางทุ่งยังไม่ได้ล้างยังมีขี้ดินติดอยู่นะคะ เป็นใบแบบนี้แหละค่ะ ใบก้านแบบนี้ ที่นิยมก็อ่อนๆนะคะ Pimpernel แล้วก็จะมี Labkraut เนี่ยค่ะ ใบก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เอาอันนี้เห็นชัด เป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ เป็นชั้นๆแบบนี้แต่ละชั้นก็จะเป็นเหมือนเป็นใบดอกไม้ เป็นชั้นๆขึ้นไป นี่ก็กินได้ค่ะ กินได้ทุกชนิด มี สามสี่ ชนิดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็ Gundermann ก็จะมีความคล้ายกับเอ่อเบรนทับเนเซ่อยู่นิดนึง บางคนจำสับสนเพราะดอกสีเดียวกัน ถ้าดูคนละอย่าง ถ้าดูคนละทีก็อาจจะสับสนได้นะคะ แต่ให้ดูใกล้ๆเปรียบเทียบกัน เจ้า Gundermann กินแล้วนอนหลับดีค่ะ เนี่ยนะคะ Gundermann นี่ก็กินได้ ลักษณะก็จะเป็นใบก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ดอกจะเป็นสีม่วงๆนะคะ อันนี้ไม่เห็นดอก ดอกก็จะเป็นสีม่วงคล้ายๆกับ เอ่อ Taubnessel แต่ว่าไม่ใช่ถั่วปากอ้า ดอกสีม่วงสวยเชียวค่ะ Gundermann มีกลิ่นหอมค่ะ หอมมาก หอมทั้งสองอย่าง กินแล้วชวนให้นอนหลับดีค่ะ เนี่ยนะคะ Taubnessel, Giersch, Scharbockskraut, Schafgarbe, Pimpernelle, Labkraut, Gundermann นะคะ ที่พบได้แถวแถวชายป่าบ้านเราก็จะมีประมาณนี้ มีชนิดอื่นอีก แต่ว่าที่พบวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อันไหนที่กินได้เดี๋ยวจะเอามาฝาก วิตามินซีธรรมชาติก็จะได้วิตามินซีจริงๆอะค่ะ ไม่เหมือนปลูกเหมือนเหมือนเหมือนผักที่ปลูกจากตลาดนะคะ อันนี้คือจากป่าแล้วก็วิตามินเน้นๆจริงๆในเนื้อค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย